สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ ถ้าอยากได้พลังงานโดยตรงถึงคุณเลยให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ เรื่องราวความรักของคนทั้งสามสถานะค่ะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด จะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เราเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ Hierophant ค่ะ ไพ่ The Moon Ace of Pentacles Ten of Swords และ Four of Cups ดูเหมือนพลังงานความรู้สึกของคุณเนี่ยนะค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลสูงมากทีเดียวนะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของสภาวะการเงินนะคะ สภาวะการทำงานที่มันส่งผลไปในเรื่องของการเงินก็ได้ มีรายจ่ายเยอะค่าใช้จ่ายแยะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างตึงเครียดนะคะ ในช่วงพีเรียดนี้นะคะ เรื่องความรู้สึกในด้านของความรักก็ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงไป นิ่งลงไป ไม่ค่อยที่จะมี ความรู้สึกหวานชื่นใส่กันสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าคุณยังคงโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินที่มันอาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะเป็นของตัวคุณเองหรือเป็นของคนในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยทำให้สภาวะความรู้สึกของคุณในช่วงเดือนนี้มันเต็มไปด้วยความเครียดและความวิตกกังวลค่อนข้างมากเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูว่าแล้วคนรักคู่ครองของชาวราศีสิงห์เป็นเช่นไรนะคะ Three of Pentacles ค่ะ Ten of Cups The Empress Nine of Cups และ Knight of Wands King of Wands ค่ะ King of Wands ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่เขา เขาน่าจะ กำลังวุ่นวนอยู่กับในเรื่องของเอ่องานพิเศษหรืองานอะไรบางอย่างการติดต่อการประสานงานอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ในเรื่องราวของความรู้สึกด้านของครอบครัวความรักก็ยังคงมีความรู้สึกที่มั่นคงหนักแน่นอยู่นะเพียงแค่ว่าบางครั้งชาวราศีสิงห์เองอาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมด้วยไม่มีอารมณ์ตอบสนองด้วยเพราะว่าคุณน่าจะมีปัญหาความตึงเครียดกับเรื่องของการเงินหรือเรื่องของสภาวะ รายจ่ายอะไรที่มันมากขึ้นแต่ดูเหมือนว่าคนรักของคุณค่อนข้างชิลมากเลยนะคะเขาก็ไม่ค่อยกังวลไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนควบคุมหรือเป็นคนถือเงินส่วนใหญ่นะคะมันก็เลยทำให้เขายังชิลๆอยู่แล้วก็ยังมีความ โฟกัสไปที่เรื่องของการงานเรื่องของ เรื่องของความสุขภายในบ้านความสุขภายในตัวเองว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความสุนทรียะอะไรประมาณนี้นะคะมีบ้างที่อาจจะได้ติดต่อเกี่ยวพันกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะในช่วงประมาณสักปลายปลายเดือน คนรักคู่ครองคุณก็น่าจะค่อนข้างยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าหน้าที่การงานนะคะแต่ในช่วงต้นอาจจะออกไปในเชิง ทำอะไรตามตามสิ่งที่เขาต้องการทำนะคะ หรือว่ายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ครอบครัวความสุขอะไรประมาณนี้หาเติมเต็มในเรื่องของความสุขมาดูแนวโน้มของ ความสัมพันธ์กันนะคะ Seven of Cups Five of Cups ค่ะ King of Pentacles Ace of Pentacles Queen of Cups นะคะ มันอาจจะมีเรื่องติดขัดอึดอัดในช่วงต้นๆนะในช่วงแรกๆที่สภาวะการเงินมันตึงตัวนะคะแต่เดี๋ยวประมาณสักช่วงกลางเดือนไปแล้วการเงินของคุณทั้งคู่จะดีขึ้นนะคะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอาจจะเข้ามาจากผู้ใหญ่เพศชายหรือผู้ใหญ่เพศหญิงก็ได้นะคะแต่น่าจะเป็นผู้ใหญ่เพศชายมากกว่านะคะผิวสองสีค่อนไปทางขาวนิดหน่อยนะคะจะเป็น จะเป็น ตัวกลางหรือจะเป็นคนที่ช่วยทำให้สภาวะการเงินในครอบครัวที่ตึงตัวอยู่มันคลี่คลายแล้วมันก็ค่อนข้างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้น ปัญหามันจะเกิดขึ้นในช่วงต้นๆของเดือนตุลาคมเท่านั้นเองนะคะ หลังจากนั้นไปก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับคุณน่าจะมีช่องทางหรือมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ Professional Assistant to Love ในด้านของความสัมพันธ์แล้วนะถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะเพียงแค่มันอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเป็น เรื่องที่ทำให้คุณขุ่นเคืองอารมณ์อะไรประมาณนั้นนะแต่ในสภาวะของคนรักคู่ครองความรู้สึกความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะพยายามหาอะไรทำด้วยกันอาจจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมอย่างอื่นนะคะอย่างเช่น ไป ไปไปทำงานร่วมกันหรือจะเป็นเรื่องของการออกไป ต่างถิ่นต่างที่ร่วมกันก็ถือว่าจะทำให้ สัมพันธภาพดีขึ้นนะคะมีแค่ชาวราศีสิงห์ที่จะรู้สึกเครียดและรู้สึกอึดอัดนะคะกับสภาวะการเงินแต่เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อพอการเงินมันไหลเวียนคล่องมากขึ้นปุ๊บเนี่ยสภาวะความเครียดต่างๆมันก็จะคลี่คลายลงไปนะคะก็หันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะเรื่องราวความสุขความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไพ่ที่เป็น Oracle เนี่ยบ่งชี้ในด้านที่ดีหมดเลยนะคะไม่มีด้านเสียนะคะขอให้เป็น ที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กันและกันนะคะคุณจะผ่านความยุ่งยากใจในแง่ของการเงินไปได้อย่างลงตัวตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไปจนถึงช่วงปลายเดือนนะคะในเดือนตุลาคมของชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีสิงห์กันนะคะ โอ้พลังงานใบแรกออกมาเป็นไพ่ Death เลยค่ะ ตามมาด้วย Three of Wands The Tower Two of Pentacles และ Ace of Wands ชาวราศีสิงห์ในสถานะคนคบคนคุย คุณน่าจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเสียอารมณ์หรือเสียความรู้สึกนะคะกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยนั่นแหละนะอาจจะด้วยคำพูดหรือการสื่อสารอะไรบางอย่างก็ได้นะมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณถูกมองข้ามความสำคัญหรือรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติกันอะไรประมาณนี้คุณยังมีความระแวงหรือมันมีความสงสัยเกิดขึ้นในในความคิดของคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ บุคคลที่สามก็ได้ที่คุณระแวงที่คุณยังสงสัยอยู่นะคะว่าเขายังคง ยังมีติดต่อหรือยังมีอะไรกับใครคนอื่นนอกเหนือจากคุณอีกหรือเปล่ามันเป็นความระแวงที่เกิดขึ้นแล้วมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอึดอัดจนกระทั่งเหมือนกับระเบิดออกมาอะไรประมาณนี้นะคะมาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาเป็นเช่นไรนะคะ มีเรื่องที่ปกปิดซ่อนเร้นคุณจริงๆด้วยนะทำให้คุณรู้สึกได้นะคะ ตัวเขาเองพฤติการที่เขาทำอยู่ นะคะ Five of Swords The Sun Seven of Swords สิบดาบและ The Magician นะคะ บางทีเขาอาจจะทำตัวเป็นเหมือนกับว่า มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นคุณอะไรประมาณนี้ทำให้คุณ เกิดความรู้สึกระแวงนะคะซึ่งตัวเขาเองก็แสดงพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ออกมาตามหน้าไพ่ด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาที่เขาเจออยู่ณขณะนี้มีหลายเรื่องด้วยกันนะอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อเรื่องราวความสัมพันธ์เรื่องราวเก่าๆของเขาที่มันยังไม่จบไม่สิ้น ก็เป็นได้นะคะที่มันย้อนเข้ามาเหมือนตัวเขาเองพยายามที่จะอยู่นิ่งนะแต่ก็ เรื่องราวต่างๆมันพุ่งเข้าหาเขาค่อนข้างเยอะไม่ว่ากับตัวคุณก็ก็เช่นกัน หรือกับคนที่ อยู่รอบข้างนะคะในสังคมของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยก็รู้สึกว่าจะนำปัญหามาให้เขาแทบจะทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้น มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรถ้าเกิดคุณเกิดความรู้สึกแบบนี้กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย King of Cups Knight of Cups Six of Cups Judgment อืมก็ยังไม่ได้เลิกคบหรือยังไม่ได้เลิกคุยกันนะอ่าสุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันจะ มันเหมือนกับจะปรับตัวเข้ากันได้คุยกันได้แล้วจะกลับมาเอ่อเหมือนกับปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะว่ายังคงมีอะไรบางอย่างที่ยัง ยังไม่สามารถที่จะหลุดออกจากกันได้ถึงแม้ว่าจะเจอกับปัญหาเจอกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขายังเคลียร์ไม่จบหรือไม่ลงตัวอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วถ้าเกิดเขาเงียบหายจากคุณหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคุณไปนะคะหลังจากเงียบหายไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการกลับมางอนง้อขอคืนดีและกลับมาพูดคุยดีด้วยนะคะ กลับมาสร้างความสัมพันธ์ให้มันผูกพันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ในสถานะนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันอาจจะเกิดขึ้นนะคะใน ในในช่วงเดือนตุลาคม ช่วงกลางกลางเดือนแต่แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะค่อยๆดีขึ้นนะหลังจากที่แบบ มีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ต่างคนต่างแรงต้องเงียบไปสักระยะหนึ่งพอเงียบไปสักระยะหนึ่งความสัมพันธ์นี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการงอนง้อกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง new beginning นะคะ Dark Thoughts หลังจากผ่านพายุร้ายนะ Great Gratitude Kindness Partnership หลังจากผ่านเรื่องราวแห่งการโกรธกันงอนกันและเงียบหายกันนะคะความคิดที่มืดดำนะคะมันจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมองเห็นคุณค่าในกันและกันมากขึ้นและก็จะมีการวางแผนแล้วก็ take action ถึงอนาคตร่วมกันเพราะฉะนั้นคนคบคนคุยใน period นี้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันมีเรื่องที่ทำให้เสียอารมณ์และเสียความรู้สึกมีความระแวงเกิดขึ้นนะคะแต่คนรักคู่ครองของคุณก็ทำตัวระแวงจริงๆทำให้คุณรู้สึกได้และตัวเขาเองมันไม่ได้ระแวงแค่ แค่เรื่องมือที่สามมันมีเรื่องของปัญหาชีวิตของเขาเข้ามาเป็นตัวแปรด้วยหลากต่อหลากหลายเรื่องนะคะ แต่ทะเลาะกันเงียบกันแล้วจะกลับมาหวนคืนกันปรับความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งและเมื่อปรับความเข้าใจใหม่นั่นแหละมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้กระชับแน่นแฟ้นขึ้นและจะมีการวางแผนและ take action ให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ก็ พยายามอดใจรอแล้วก็พยายามอย่าใช้อารมณ์อย่างรุนแรง ในความสัมพันธ์เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาบานปลายใหญ่โต มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึงคนโสดกันแล้วมาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Ten of Cups ค่ะ The Moon Five of Pentacles Hermit และ Four of Wands อืมชาวราศีสิงห์ในสถานะคนโสดนี้น่าจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่มันมีความนิ่งมันมีความรู้สึกสันโดษเกิดขึ้นนะคะเหมือนกับมีความสุขเติมเต็มอยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะ มีความรู้สึกที่กลัวการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เพราะมีความคิดที่ว่าความสัมพันธ์ใหม่บางทีมันอาจจะเจอคนที่เข้ามาเหมือนหลอกลวงเข้ามาไม่จริงใจอะไรประมาณนั้นน่ะหาคนที่จะมาเข้ามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแน่นแฟ้นได้ค่อนข้างยากคุณก็เลยพยายามหลบอยู่ใน safe zone ของตัวเองไม่กล้าที่จะ make friend ทำความรู้จักกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะมันก็เลยทำให้คุณมีความสุขอยู่กับโลกของตัวคุณเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงกับสิ่งที่คุณสร้างขึ้นนะคะมันรู้สึกว่ามันเป็นเกราะกำบังที่มั่นคงมากกว่าที่จะไปทำความรู้จักกับใครต่างๆนานาโดยเฉพาะคนแปลกหน้าจากในเว็บหรือจากในโลกออนไลน์ต่างๆนะคะ อ่ะมาดูซิว่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ Queen of Cups ค่ะ Six of Swords Four of Pentacles Chariot และ Page of Cups ดูเหมือนจะมีคนสนใจคุณนะอืมคนที่เข้ามาสนใจคุณอาจจะมีทั้งคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณและคนที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณหรืออาจจะมาจากเป็นคนทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่เหมือนกับว่าชาวราศีสิงห์จะค่อนข้างกลัว ก็เลยจะไม่กล้าที่จะเปิดรับใครง่ายๆนะคะ อาจจะต้อง take time ใช้เวลาศึกษาและดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่แปดถ้วยเห็นไหมคะ คนที่เขาเข้ามาบางทีเขาก็ไม่ค่อยที่จะแบบ กล้า เริ่มต้นกับคุณคุณชาวราศีสิงห์มากนัก เพราะว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่เปิดโอกาสก็ได้ เขาก็ได้แค่เหมือนกับ รีรีรอรอรอดูว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นเช่นไร แต่ดูเหมือนว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันอาจจะหยุดนิ่ง มันไม่ได้พัฒนา มันไม่ได้ต่อยอด เพราะว่าชาวราศีสิงห์เองก็น่าจะมีความรู้สึกว่ายังไม่กล้าเปิดใจให้กับใคร ยังมีความนิ่งนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังต่อสู้กับ เรื่องราวต่างๆ หรือ สภาวะบางอย่างที่มันอึดอัดนะ ก็เลยยังไม่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาสนใจคุณก็ตามทีนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีแล้วชาวราศีสิงห์เองอาจจะเป็นฝ่ายหันหลังให้กับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่าใครที่แบบพยายามจะเริ่มต้น แต่แล้วคุณก็เหมือนกับ มองข้าม อาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวมากกว่านะคะ Family มองไปที่ความอบอุ่นหรือความอุดมสมบูรณ์ของ ของเศรษฐกิจครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ อืมไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณเนี่ยนะ เชื่อในศักยภาพและเชื่อในความรักที่ดีที่มันยังคงมีอยู่นะคะ ในไม่ช้าคุณจะได้ถูกค้นพบขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่กล้าเปิดใจให้ใคร เพราะว่าคนที่เข้ามายังอาจจะกลัวในเรื่องของการถูกหลอกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็โฟกัสกับครอบครัวไปก่อนนะคะ คนที่เขาอยากมีคุณในชีวิตจริงๆ เขาจะเป็นฝ่ายค้นพบคุณเองนะคะ ขอให้คุณคิดบวก คือพยายามจินตนาการแต่ภาพที่ดี อย่าไปนึกถึงแต่คนหลอกลวง ให้นึกถึงภาพที่ว่าคุณจะได้เจอคนที่จริงใจกับคุณ และได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณไป จนแก่เฒ่าอ่ะ ให้พยายาม manifest เรื่องนี้เอาไว้เยอะๆนะคะ นั่นแหละมันจะดึงดูดเอาคนที่ดี ที่มีศีลเสมอกันเข้ามา ไม่ดึงดูดเอาคนหลอกลวงเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าคิดในเชิงลบ มันก็จะเจอแต่คนเชิงลบ ให้คิดในเชิงบวกเรื่อยๆ มันจะได้เจอคนที่เข้ามาแล้วมี มีศีลที่เสมอกัน หรือมี อะไรบางอย่างที่คล้ายกัน มันจะดึงดูดกันเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในสถานะคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาสนใจ แต่คุณก็อาจจะปล่อยวางไว้ เพราะฉะนั้น ปรับที่ทัศนคติ ปรับที่ความคิดคุณนะคะ เพื่อเจอคนที่มีค่า คู่ควรกับคุณนะ ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้ยังไม่ถูกใจคุณก็ไม่เป็นไร รอดูในช่วง เดือนหน้าว่าจะมีใครคนใหม่เข้ามาอีกหรือไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณให้คิดในเชิงบวกไว้อยู่เรื่อยๆ มันจะดึงดูดเอาคนที่มีทัศนคติแบบเชิงบวกเข้ามาหาคุณในที่สุดนั่นเองค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย